พวกเจ้าเป็นนาคราช มีความไม่งอกงามในพระธรรมวินัยนี้เป็นธรรมดา ไปเถิดนาคราช จงไปรักษาอุโบสถ ในวันที่สิบสี่ที่สิบห้าค่ำ และที่แปดค่ำแห่งปักนั้นแหละ ด้วยวิธีนี้เจ้าจักพ้นกำเนิดนาค และจักกลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์เร็วพลัน สามารถบรรลุธรรมชั้นสูง และสำเร็จได้ โอวาทแห่งพระพุทธเจ้า สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ช่อง Never Too Old to Learn ของเรา จะนำเรื่องราวขององค์พญานาคราช จากการบันทึกสืบทอดเรื่องราวของพุทธประวัติ อันมีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก ซึ่งถือเป็นเรื่องจริงที่เคยปรากฏ ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของความเชื่อแต่เพียงเท่านั้น มีเรื่องราวในครั้งพุทธกาลที่เกี่ยวข้องกับองค์พญานาคราช กล่าวคือในพระคัมภีร์พระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ปรากฏว่ามีพญานาคองค์หนึ่ง ชื่อพญาการนาคราช หรือพญาการพุทธคิน เป็นนาคที่มีอายุมาก และจะมีนิทราอยู่เป็นนิจ จะตื่นขึ้นมาก็ต่อเมื่อได้ยินเสียงถาดทองอธิษฐานของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ทรงลอยและจมลง กระทบกับถาดที่มีอยู่เดิม นั่นคือการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่ ตามกาลยุคสมัย ซึ่งตามพุทธประวัติมีอยู่แล้วสามถาด เป็นของพระพุทธเจ้าในอดีต คือพระกกุสันทพุทธเจ้า พระโกนาคมนพุทธเจ้า และพระพุทธกัสสปะพุทธเจ้า นั่นหมายถึงพญาการนาคราช มีอายุยาวนานเวียนพบกับพระพุทธเจ้ามาแล้วสามพระองค์ มาตื่นอีกครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่ คือพระศรีศากยมุนี พระพุทธโคดมองค์ปัจจุบัน เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าได้ถือบวชเป็นโยคี ได้กระทำทุกขกิริยา ไม่ฉันอาหารใดๆ จนมีร่างกายผายผอม และพระอินทร์ทรงมาดีดพิณ เพื่อเตือนสติให้ระลึกนึกถึงการที่สายพิณหย่อนไป ตึงไป จะเกิดผลอย่างไร สุดท้ายคือความพอดี พระองค์จึงตัดสินพระทัยเลิกกระทำทุกขกิริยา พระนางสุชาดาจึงนำข้าวมธุปายาสใส่ถาดทองมาถวาย หลังจากที่พระองค์เสวยเสร็จแล้ว ได้ทรงนำเอาถาดทองไปอธิษฐาน แล้วลอยที่ริมแม่น้ำเนรัญชลา ถาดทองได้ลอยทวนกระแสน้ำไปประมาณแปดสิบศอก พอถึงน้ำบนแห่งหนึ่ง ก็จมลงยังที่อยู่แห่งพญาการนาคราช พญาการนาคราชจึงได้เก็บรักษาถาดทองนั้นเอาไว้ นี่คือเรื่องราวที่บันทึกในพุทธประวัติ ซึ่งเป็นการกล่าวถึงองค์พญานาคราชองค์แรกๆ ตามตำนานที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎก นอกจากนี้ยังมีพญานาคอีกองค์หนึ่งที่สำคัญคือ พญามุจลินนาคราช บังเกิดณสะโบกขรณี ซึ่งอยู่ใกล้ต้นจิก อันเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า หลังจากที่ประทับภายใต้ต้นไทรจนครบเจ็ดวัน แล้วเสด็จประทับใต้ต้นจิกอีกเจ็ดวัน พิจารณาในอรรถธรรมที่ได้ทรงบรรลุ และตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ ระหว่างนั้นมีเมฆมืดครึ้ม และมีฝนตกตลอดเจ็ดวัน พญามุจลินนาคราชทราบเหตุอันแปรปรวนของเมฆฝน จึงขึ้นมาจากสระ ได้เห็นบุรุษผู้มีรูปงามนั่งอยู่ใต้ต้นจิก มีลักษณะที่น่าเคารพศรัทธา จึงนึกในดวงจิตว่า ท่านผู้นี้มีสิริวิราชเลิศ ชรอยจะเป็นเทพยดาพิเศษ ประดับด้วยฉัพพรรณรังสี พญามุจลินนาคราช เห็นแล้วก็ทราบแน่ชัดว่า เป็นพระพุทธเจ้าที่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณ ที่เสด็จมาสู่ใต้ต้นจิกนั้น ก็ด้วยมหากรุณาธิคุณเป็นมหาบุญลาภอันยิ่งใหญ่ สมควรจะปกป้ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มิให้พระองค์ต้องถูกลมฝน เมื่อคิดเช่นนั้นแล้ว พญามุจลินนาคราช จึงเข้าไปขดกายได้เจ็ดรอบ ล้อมองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วแผ่พังพานอันใหญ่ขึ้นปกเบื้องบนพระเศียร เพื่อให้พ้นจากลมฝน ช่วยบังแดดบังลมฝน ช่วยปัดเป่ายุงริ้นและงูต่างๆ มิให้มาให้เกิดความรำคาญ เดือดร้อน และสัมผัสพระวรกาย ล่วงไปเจ็ดวันฝนก็หยุด พญามุจลินนาคราชจึงคลี่คลายขนดออก แปลงกายเป็นมนุษย์ด้วยทิพภาวะ แล้วน้อมกายถวายอัญชลีเฉพาะพระพักตร์แด่องค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกการหนึ่ง ในพุทธประวัติได้กล่าวถึงชฎิลสามพี่น้อง ณ แม่น้ำเนรัญชรา ปลูกอาสมเรียงรายอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ คนพี่ชื่อว่าอุรุเวนกัสสปะ คนที่สองชื่อนทีกัสสปะ คนที่สามชื่อขยากัสสปะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วได้เสด็จไปยังอาสมของอุรุเวนกัสสปะ แล้วได้ตรัสขออนุญาตว่า ดูก่อนกัสสปะ ถ้าท่านไม่ลำบากใจ ตถาคตขออาศัยอยู่ในโรงเพลิงของท่านสักคืนหนึ่ง อุรุเวลกัสสปะได้ตอบว่า ดูกรสมณะ เรามิได้หนักใจที่ท่านจะพำนักอาศัย แต่ว่ามีพญานาคตนหนึ่ง มีพิษร้ายกาจนัก มาอาศัยอยู่ในโรงเพลิงนั้น ท่านต้องระวังให้ดี อาจจะถูกพญานาคทำร้ายให้ถึงแก่ชีวิตได้ พระพุทธองค์ตรัสว่า พญานาคนั้นไม่เบียดเบียนตถาคต จงอนุญาตให้ตถาคตอาศัยในโรงเพลิงสักคืนหนึ่งเถิด พระพุทธเจ้าตรัสดังนั้นสองถึงสามครั้ง อุรุเวลกัสสปะจึงได้อนุญาต แล้วให้พรว่า ดูก่อนมหาสมณะ ท่านจงอยู่ด้วยปกติสุขเถิด พระพุทธองค์จึงได้เสด็จเข้าไปในโรงเพลิงนั้น แล้วลาดปูผ้ารองนั่ง ประทับนั่งขัดสมาธิ ตั้งพระวรกายให้ตรงดำรงพระสติอยู่เฉพาะ ต่อพระกรรมฐานภาวนานุโยค ฝ่ายพญานาคเมื่อเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จเข้ามาในที่แห่งตน ก็มีจิตคดครึ่งเครียดไม่พอใจ ได้พ่นพิษเป็นควันตลบใส่พระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าทรงบันดาลให้ควันนั้นหมดไป ทำให้พญานาคโกรธ พ่นพิษเป็นเพลิงพุ่งโพลงขึ้น พระพุทธเจ้าก็ทรงบันดาลให้เกิดเพลิงออกไปปะทะ ทำให้เกิดแสงสว่างโชติช่วง ราวกับจะเผาผลาญโรงเพลิงนั้นให้วอดวาย บรรดาชฎิลทั้งหลายเห็นเช่นนั้นก็พากันมุงล้อมรอบ ดูโรงเพลิงนั้น พลางพูดกันว่า ดูก่อนชาวเรา มหาสมณะองค์นี้มีสิริรูปอันงดงามยิ่งนัก น่าเสียดายจะมาวอดวายเสียชีวิตด้วยพิษแห่งนาคในครั้งนี้ แต่เหตุการณ์หาได้เป็นตามที่เหล่าชฎิลนับพัน ซึ่งเป็นบริวารของอุรุเวลกัสสปะคาดคิดไม่ พอรุ่งเช้า พระพุทธเจ้าก็สามารถทำให้พญานาคสิ้นฤทธิ์ บันดาลให้พญานาคขนดกายลงอยู่ในบาตรได้สำเร็จ เป็นการปราบพญานาคครั้งแรกของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีบันทึกอยู่ในพุทธประวัติอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีกรณีของพญานาคราช นามนันโทปนันนาคราช ที่เข้ามาขวางทางเสด็จของพระพุทธเจ้า ตามเรื่องปรากฏว่า ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ได้ถวายอภิวาท อาราธนาสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จไปฉันอาหารและบิณฑบาต พร้อมด้วยพระสงฆ์สาวกทั้งห้าร้อยรูป ที่เรือนของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ครั้นถึงเวลากำหนดนัด พระพุทธเจ้าทรงพาพระอริยสาวกเหาะไปทางอากาศ ผ่านไปเหนือที่อยู่ของพญานันโทปนันทนาคราช พญานันโทปนันทนาคราชเห็นเช่นนั้นก็โกรธ ไม่พอใจที่เหล่าสมณะพากันเหาะข้ามหัว ให้ฝุ่นขนตกลงบนหัวของตน ก็สำแดงฤทธิ์เหาะขึ้นท้องฟ้า เนรมิตกายให้ใหญ่ยาว เอาขนดหางพันเขาพระสุเมรุไว้เจ็ดรอบ แล้วแผ่พังพานบังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไว้ บันดาลให้เกิดหมอกควันมืดมัวไปทั่ว พระรัฐบาลซึ่งเป็นพุทธสาวก เดินทางไปด้วยกับพระพุทธเจ้า เห็นอากาศแปรปรวนเช่นนั้นก็แปลกใจ ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า แต่ก่อนเคยตามเสด็จมา ก็ได้เห็นยอดเขาพระสุเมรุงามไปด้วยแก้วเจ็ดประการ ไฉนวันนี้จึงมองไม่เห็น พระพุทธเจ้าจึงตรัสรับสั่งว่า ที่เป็นเช่นนี้ เพราะพญานันโทปนันนาคราชดูหมิ่นตถาคต โกรธเหล่าภิกษุอริยสาวกทั้งหลาย และแกล้งทำให้มืดมัวโอ้อวดอ้างฤทธิ์อำนาจ พุทธสาวกเมื่อทราบดังนั้น จึงพนมมือขอประทานโอกาส อาสาปราบพญานันโทปนันทนาคราช แต่พระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาต แม้เถระพระอื่นๆ ที่เป็นพุทธสาวกก็เช่นกัน ทูลขออนุญาต พระพุทธเจ้าก็ทรงไม่อนุญาต มีแต่เพียงพระโมคคัลลานะเถระเจ้า มาทูลอาสา พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสอนุญาตว่า เรื่องนี้เหมาะกับพระโมคคัลลานะ ด้วยมีฤทธิ์พอที่จะปราบกันได้ ตรัสแล้วจึงพาภิกษุสงฆ์ขึ้นไปดูอยู่บนยอดเขา พระโมคคัลลานะได้รับพุทธานุญาตแล้ว จึงเนรมิตกายให้เป็นพญานาคตัวใหญ่ยาวกว่าพญานันโทปนันทนาคราชหนึ่งเท่า โอบรัดพญานันโทปนันทนาคราชเข้ากับภูเขาพระสุเมรุ จนไม่อาจขยับตัวได้ พญานันโทปนันนาคราชหมดหนทาง ก็พ่นไฟที่แรงและมีกำลังมากกว่าเข้าใส่พระโมคคัลลานะ แต่พระเถระเจ้ากลับเพิ่มขนาดลำตัวขึ้นอีกเท่าหนึ่ง ทำให้พญานันโทปนันทนาคราชเกิดความทุกข์ ไฟแห่งตนที่พ่นออกไปไม่อาจทำร้ายพระโมคคัลลานะ สำร้ายกลับย้อนเข้ามาตัวพญานันโทพญานาคราช ได้รับความร้อนจนสุดที่จะทนได้ แม้จะหันเหียนเปลี่ยนวิถีเป็นอย่างอื่น ก็ถูกแก้กลับด้วย ก็ถูกแก้กลับได้รับทุกขเวทนายิ่งนัก สุดท้ายก็จำแลงแปลงกุ สุดท้ายก็จำแลงแปลงเป็นกุมารเข้าไปกราบ ยอมเป็นศิษย์ไม่คิดสู้อีกต่อไป พญานันโทปนันนาคราชก็ละพยศ มีศรัทธายอมรับนับถือในพระพุทธศาสนา นี่คือเรื่องราวของพญานาคราชในบางส่วนบางตอน ที่มีการอ้างอิงจากพระไตรปิฎกฝ่ายเถรวาท ข้อมูลทั้งหมดนี้ ผมได้มาจากบางส่วนบางตอนในหนังสือ สมบัตินาคราชของอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ ที่ค้นคว้าจากวิทยานิพนธ์ระดับดุษฎีบัณฑิต ของท่านเจ้าคุณน้อย วัดโพชัยพระอารามหลวง
เรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
หวังว่าท่านผู้ฟังจะชอบกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ในโอกาสหน้าผมจะนำเรื่องราวความเชื่อต่างๆ มาเล่าให้ฟังกันอีกครับ สำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ